สวัสดีค่ะ มาพบกับวิชาเทคโนโลยีหรือวิชาวิทยาการคำนวณชั้นประถมศึกษาปีที่สองกันนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการแสดงขั้นตอนการแก้ปัญหานะคะ ครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่องการวางแผนการแก้ปัญหาไปใช่ไหมคะ ซึ่งขั้นตอนนั้นนะคะ ควรจะมีขั้นตอนของการถ่ายทอด แนวความคิดหรือวิธีการแก้ปัญหาอย่างเป็นลำดับขั้นตอนค่ะ เพื่อที่เราเนี่ยจะได้ทำความเข้าใจกับปัญหาได้ง่ายขึ้น แล้วก็สามารถตรวจสอบการแก้ไขปัญหาของเราได้ง่ายนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็สามารถแก้ไขปัญหาได้ตรงจุดค่ะ อ่า วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการแสดงขั้นตอนการแก้ปัญหาในรูปแบบต่างๆกันนะคะ ไปรับชมได้เลยค่ะ ค่ะ มาดูเรื่องรูปแบบของการแสดงขั้นตอนการแก้ปัญหานะคะ ก็จะมีด้วยกันเนี่ยหลักๆคือสามแบบด้วยกันก็คือหนึ่งการเขียนบอกเล่าเป็นเรื่องราวหรือเป็นลำดับข้อนะคะ สอง ก็คือการวาดภาพหรือใช้รูปภาพแทนขั้นตอนนะคะ สาม ก็คือการใช้สัญลักษณ์แทน ลำดับขั้นค่ะ ว่า step แรกทำอะไร step ที่สองทำอะไรนะคะอ่ะการแสดงขั้นตอนแต่ละอย่างเนี่ยก็จะช่วยให้เราเนี่ยทำความเข้าใจกับปัญหา แล้วก็สามารถตรวจสอบ เอ่อความถูกต้องได้ง่ายขึ้นค่ะ มาดูรูปแบบการแสดงขั้นตอนการแก้ปัญหาข้อที่หนึ่งกันนะคะ ก็คือการเขียนบอกเล่านะคะ การเขียนบอกเล่าแสดงขั้นตอนการแก้ปัญหาออกเป็นข้อๆนะคะ ก็คือการถ่ายทอดความคิดวิธีการแก้ปัญหาเนี่ยออกมาเป็นข้อความตามลำดับนะคะ ข้อหนึ่ง สอง สาม โดยคำนึงถึงการทำงานก่อนและหลังค่ะ เดี๋ยวเรามาดูการแสดงขั้นตอนการแก้ปัญหาโดยการเขียนบอกเล่าการทำไข่ตุ๋นกันนะคะ ข้อหนึ่งค่ะ ตอกไข่ใส่ชามที่สามารถนำเข้าเตาไมโครเวฟได้ ข้อสอง ตีไข่ค่ะ ข้อสาม ใส่ซอสปรุงรสค่ะ ข้อสี่ ใส่เนื้อสัตว์และผักค่ะ ข้อห้า นำเข้าเตาไมโครเวฟค่ะ ข้อหก ตั้งเวลาอบไว้สามนาทีค่ะ ข้อเจ็ด นำไข่ตุ๋นที่พร้อมรับประทานออกมาจากเตาไมโครเวฟค่ะ ค่ะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ไข่ตุ๋นแล้วนะคะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นการแสดงลำดับขั้นตอนการแก้ปัญหาโดยการเขียนบอกเล่าค่ะ รูปแบบการแสดงขั้นตอนการแก้ปัญหาแบบที่สองก็คือการวาดภาพนะคะ การแสดงขั้นตอนการแก้ปัญหาด้วยภาพเนี่ยจะคล้ายกันกับการแสดงขั้นตอนด้วยการบอกเล่านะคะ โดยจะเปลี่ยนจากข้อความให้เป็นภาพ และจะช่วยให้ทำความเข้าใจได้ง่าย และก็ง่ายต่อการจดจำด้วยค่ะ มาดูรูปแบบการแสดงขั้นตอนการแก้ปัญหาด้วยการวาดภาพการทำไข่ตุ๋นกันนะคะนักเรียน ข้อหนึ่งเลยค่ะ ตอกไข่ใส่ชามที่สามารถนำเข้าเตาไมโครเวฟได้ ข้อสอง ตีไข่ ข้อสาม ใส่ซอสปรุงรส ข้อสี่ ใส่หมูสับหรือโรยด้วยผักนะคะ ข้อห้า นำเข้าเตาไมโครเวฟ ข้อหก ตั้งเวลาอบสามนาที และข้อเจ็ด นำไข่ตุ๋นที่พร้อมรับประทานออกมาจากเตาไมโครเวฟค่ะ ลำดับการแสดงขั้นตอนการแก้ปัญหาแบบวาดภาพเนี่ยก็จะคล้ายๆกับการแสดงขั้นตอนการแก้ปัญหาแบบบอกเล่าเลยนะคะนักเรียน รูปแบบการแสดงขั้นตอนการแก้ปัญหาแบบที่สามก็คือการใช้สัญลักษณ์แสดงขั้นตอนนะคะ รูปแบบนี้จะเป็นการใช้สัญลักษณ์เพื่อลำดับขั้นตอนการแก้ปัญหานะคะ โดยใช้เครื่องหมายหรือสัญลักษณ์ที่ใช้แต่ละชนิด จะต้องมีความหมายที่แตกต่างกันค่ะ ซึ่งจะนิยมใช้รูปแบบผังงานหรือโฟลว์ชาร์ตในการสื่อความหมายกันนะคะ มาดูสัญลักษณ์ในการเขียนผังงานที่นักเรียนควรจะรู้จักกันนะคะ รูปแรกเลยค่ะ ก็คือรูปนี้เนี่ยเราจะใช้เมื่อเป็นการเริ่มต้นหรือสิ้นสุดการทำงานนะคะ รูปที่สองค่ะ เป็นการใช้ในการตัดสินใจนะคะอ่ารูปที่สามค่ะ เราจะใช้เมื่อเป็นการดำเนินงานหรือการทำงาน หรือการทำกิจกรรมต่างๆนะคะ รูปที่สี่ค่ะ เป็นลูกศรนะคะ แสดงทิศทางของข้อมูลค่ะ เดี๋ยวเรามาดูการแสดงขั้นตอนการแก้ปัญหาโดยใช้สัญลักษณ์แสดงขั้นตอนการทำไข่ตุ๋นกันนะคะนักเรียน อ่า คุณครูจะให้เด็กๆเนี่ยเปรียบเทียบระหว่างการแสดงขั้นตอนแบบรูปภาพกับการแสดงขั้นตอนโดยใช้สัญลักษณ์นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ เริ่มแรกนะคะ การใช้สัญลักษณ์เนี่ยเราจะต้องระบุว่าเราจะต้องเริ่มต้นการทำงานนะคะ โดยการใช้สัญลักษณ์การเริ่มต้นนะคะ ต่อไปค่ะ ก็คือลำดับที่หนึ่งก็คือให้ตอกไข่ใส่ชามที่สามารถนำเข้าเตาไมโครเวฟได้นะคะ ลำดับที่สองค่ะ ตีไข่นะคะ ลำดับที่สามค่ะ ใส่ซอสปรุงรสนะคะ ลำดับต่อไปค่ะ ใส่หมูสับหรือใส่ผักที่ชอบนะคะ ลำดับต่อไปค่ะ นำเข้าเตาไมโครเวฟค่ะ ลำดับถัดไปค่ะ ตั้งเวลาอบ สาม นาทีนะคะ ลำดับถัดไปค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นการตัดสินใจเราก็จะใช้ในการตรวจสอบว่าเออไข่ตุ๋นของเราเนี่ยสุกแล้วหรือยังนะคะ ถ้าสุกแล้วเราจะสิ้นสุดการทำงานค่ะ แล้วก็แต่ถ้ายังไม่สุกนะคะ เราจะวนกลับไปขั้นตอนที่แล้วใหม่นะคะ นักเรียนตามลูกศรที่ระบุไว้เลยค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นขั้นตอนของการแสดงการแก้ปัญหาโดยใช้สัญลักษณ์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูการตีความการแสดงขั้นตอนการแก้ปัญหาโดยใช้สัญลักษณ์กันนะคะนักเรียน ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการแสดงขั้นตอนการแก้ปัญหาในรูปแบบต่างๆนะคะ วันนี้นะคะคุณครูเจนก็ให้นักเรียนเนี่ยแสดงขั้นตอนการทอดไข่เจียว แบบเขียนบอกเล่าแล้วก็แบบวาดภาพลงในสมุดของตนเองนะคะ คุณครูเจนหวังว่าเด็กๆจะทำได้นะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ